เช้านี้อุบลก็เริ่มอากาศเย็นอีกแล้วค่ะ ไม่ได้ดื่มชานานละ วันนี้เราจะดื่มชา ฝางนะคะ แล้วก็จะใส่พญาล้างไตลงไปสัก สามสี่ ใบ เพราะว่า ทานที่พวกผงชูรสอะไรเยอะเนาะ บางทีช่วงที่ผ่านมาไปทานอาหารนอกบ้านบ่อยนะคะ จะได้ช่วยล้างอะไรออกบ้าง แล้วเวลาชาแบบนี้นะคะ เราต้องล้างน้ำร้อนออกหนึ่งครั้งนะคะ ลวกน้ำร้อนออก ลวกฝุ่นล้างฝุ่นออก ทำสองกาค่ะ กาใหญ่ทำให้เชฟปู เชฟปู อร่อยเตาแตกทุกเมนูจำได้ไหมคะ สามีแหม่มเอง คราวนี้ เมื่อวานเราก็ทานไอ้อะไรนะ ผงรากบัวเนาะ เดี๋ยวจะมาชงให้ดูว่าผงรากบัวชงยังไง ช่วงเช้าก็จะเป็นการทำงานบ้านด้วย อ่านหนังสือด้วย ดูแลต้นไม้นะคะ ภาคเช้ากว่าจะเสร็จงาน นี่ต้นรางจืดที่ดวงกมลส่งมาให้เนาะ เนี่ย แตกใบละ ส่วนตัวนี้คือย่านางแดงนะคะ เอามาจากบ้านป้า จำได้ไหมคะ ควบแน่นไว้นะคะ แตกใบแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปิดเขาเนาะ คราวนี้ถ้าที่บ้านนะ ส่วนมากจะแบบชำชำชำต้นไม้ไว้ บางทีก็ไม่มีเวลาไปปลูก ไม่มีพื้นที่จะลงด้วยซ้ำนะคะ แต่ก็ชอบ เน้นทางสวนสมุนไพร อันนี้ก็คือต้นอะไรนะ อังกาบหนู อังกาบหนูสรรพคุณก็เยอะ อันนี้สะระแหน่กำลังงามนะ <laughs> จะเรียกว่างามหรือว่าอะไรดี อันนี้คือเจตมูลเพลิงขาวนะคะ ที่บ้านเน้นสมุนไพรกับของทานค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ฝากกดติดตามกดหัวใจให้เราด้วย กาชาอุปกรณ์สินค้าต่างๆอยู่ที่ตะกร้าสินค้าใต้ล่างคลิปนะคะ บ๊ายบาย